อืม มากินข้าวที่คาเฟ่บ้านในหมง ว้ายปลาเยอะจัง โอ้ปลาเยอะมากเลยที่นี่ แจ็คมาดูปลาแล้วลูก
จับไหม
จับเลยลูก
Maybe you need to help me catch them.
จับได้ไหม โอ้ดูปลาเยอะมากเลยดูแจ็ค แจ็คสั่งอะไรอะคะ What did you order?
Hasn't ordered anything yet.
No.
I think I think not. One go.
นี่เราจะสั่งเค้กอันนี้น่ารักดี อยากดูอะไร
Monster cat.
นี่ซุนเปี๊ยะอาหารพื้นเมือง Ranong นะคะ หมูค้องเตาถ่าน อร่อยไหมแดด
You make better.
โอ้ย สงสัยแม่ต้องเปิดร้านอาหารแล้วมั้งเนี่ย
You make.
Daddy บอกว่าแม่นุกกี้ทำอร่อยกว่าจริงเหรอเนี่ย ผัดใบเหลียง เออนี่น่าทาน
Day.
Mm, thank you, buddy. Oh, really? Do I have to look at it? Okay, that's very nice.
To you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday Daddy เป็ด อ่ะ ดูเหมือนว่าคนเนี้ย ไม่สนใจร้องเพลงเลยนะ
Hey, Daddy.
จะสนใจแต่กินเค้กอย่างเดียวเลยนะ อ่ะ
Purple monster.
Monster yeah อ่ะ กินเลยลูก Birthday cake ของ Daddy พอดีเทียนเขาหมดเขาว่าเทียนหมดว่าเนาะ
Cupcake.
เออ จริง ๆ น่าจะเอาเทียนที่จุดไหว้พระมาก็ได้นะโอ้ยเฮ้ย good อันนี้สำหรับ Daddy วันเกิดก็มีให้แค่นี้แหละของขวัญวันเกิดนะ It's birthday gift เนี่ย the monster cake เนี่ย only <laughs> พา Daddy เป็ดมาดูเป็ดวันเกิด เดี๋ยวเรากินเสร็จแล้วเราก็จะไปดูเป็ดแล้วนะ
มาแฮปปี้มองกล้องหน่อยแฮปปี้
แฮปปี้
Hold them really gently, buddy.
แฮปปี้
Hold them really gently.
มองกล้อง
<laughs>
Really soft, okay? There's only little babies. They want to come out.
อันนี้เพิ่งออกมาครับ
จ้าค่ะมามาหลายวันแล้วจ้ะ
แฮปปี้มานี่แฮปปี้ไม่กลัว นั่ง
นายแดดดูหน่อยเฮ้ยน่ารักจังเลย
ครับผม อันนี้เพิ่ง
อันนี้น้องออกมาแค่สองวันเองอ่ะ Daddy ก็มาจับเป็ดวันเกิดเป็ด
Happy, you big goofy.
เออ เออ น่ารักน่ารัก
Yum, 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 yum. Yum, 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 yum.
เออน่ารักระวังตก
ไป
เช็คทำไมเราไม่เลี้ยงเป็ดดีกว่า เลี้ยงเป็ดดีกว่ากระต่ายอีกลูก